ร่องรอย นาวา <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงเหน่งไม่ได้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเวลาตกกุ้งนะ จะให้ดู แม่น้ำดูมันกว้างแค่ไหน แม่น้ำบ้านลุงเหน่งนี่แม่น้ำแท้ๆนะ มีแม่น้ำปลอมด้วย <laughs> ทางจังหวัดอื่นเขาถ้าเป็นคลองบ้านลุงเหน่งก็ ก็เรียกคลองนะ มันเท่าๆกับทางบ้าน ทางจังหวัดอื่นแต่จังหวัดอื่นก็จะเรียกแม่น้ำ ลุงเหน่งไปเห็นเขาบอกเนี่ยแม่น้ำ เออ เล็กเท่ากับคลองแถวบ้านลุงเหน่งเลย แต่ที่แม่น้ำจริงๆนี่บ้านลุงเหน่งแม่น้ำจะกว้างมาก ถ้าว่ายน้ำข้ามนี่ ถ้าไม่ใช่นักว่ายน้ำนะว่ายไม่ได้แน่ มันกว้างจัด เหน่งก็ไปตกกุ้งมาได้มาหน่อยเดียว วันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนตกกุ้งถ่ายให้ดูบรรยากาศ เนี่ยดูบรรยากาศอันนี้วัดท้องคุ้ง ลุงเหน่งก็จอดเรือไว้ ศาลาท่าที่สอง เรือสงสัยเรืออะไรวิ่งมา อ๋อเรือคนงาน เนี่ยแม่น้ำกว้าง ฝั่งนู้นแปลกนะไม่มีคนไปตกฝั่งนู้นอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่มีกุ้งอ่ะ กุ้งมันขึ้นดึก คนก็เลยไม่ค่อยไปตกกัน แต่ลุงเหน่งก็จะตกกลางแม่น้ำเลยระหว่างฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ลุงเหน่งก็อยู่จะอยู่ เกือบเกือบกึ่งกึ่งกลางแม่น้ำ ถ้ากลางแม่น้ำก็จะเลยเนี่ยประมาณ กองผักตบนั่นน่ะ แต่ลุงเหน่งจะไปใกล้ๆนะ เกือบจะกลางแล้วอ่ะ นู่นมีเด็กเล่นน้ำกันที่ที่ท่าน้ำเนี่ยนะ แถวนั้นจะตื้น เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าลุงเหน่งได้เยอะไหม ลุงเหน่งออกมาก็ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะ ใช้เวลาสองสามชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้แหละ ช่วงนี้กุ้งไม่ค่อยกินนะ กุ้งมีน้อย นู่นเหน่งจะไปตกนู่นใกล้ๆใกล้ๆแมคโครแบ็คโฮตรงนู้น ใกล้ๆวัดนู้น บรรยากาศริมน้ำบรรยากาศกลางแม่น้ำเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเรือท่องเที่ยว จากตลาดน้ำอัมพวาท่องเที่ยวไป ดูวิถีชีวิตบ้านริมน้ำ อย่างนี้ก็ก็เป็นบ้านริมน้ำมันเดี๋ยวนี้กลายเป็นรีสอร์ทไปแล้วฝั่งนู้น ยาวนู่นมีแต่บ้านริมน้ำมันมีในคลองอีกนะน่าท่องเที่ยวนะน่าไปดู หลายที่เลยอ่ะ นี่เป็นเรือท่องเที่ยวกัน ไหว้พระเข้าวัดสามวัดห้าวัดอะไรก็ว่ากันไปเหมาลำมั่ง บางทีก็ เป็นรายหัวก็มี เด็กๆก็มีความสุขกัน เล่นน้ำกัน น้ำขึ้นใหม่ๆมันยังไม่ลึกไงก็เล่นได้ แถวนั้นน่าจะตื้นให้ดูเด็กคนนั้นยืนอยู่ ลงไปแล้ว ตื้นมาก นั่น นี่เป็นหน้าโบสถ์นะ หน้าโบสถ์วัดท้องคุ้ง เป็นศาลาท่าน้ำ บางทีลุงเหน่งก็มานอนตรงนี้แหละ เลิกตกกุ้งแล้วไม่รู้จะไปไหนนอนตากลม ตื่นมาบางทีก็เป็นไข้เลย <laughs> ลมแรงจัดบางวัน แต่วันนี้รู้สึกไม่มีลมนะเงียบ นี่จะเป็นเรือท่องเที่ยวก็มาจอดพัก เดี๋ยวเข้าที่จอดเรือกัน ปกติเรือจะจอดตรงนี้ลำเล็กนะ อันนี้เรือ ที่มีผ้าใบสีเขียว อันนั้นก็จะเป็นเรือเอาไว้ไปหลายคนสองคนสามคน นี่เรือลุงเหน่ง ลงทุนไป สองหมื่นกว่า คืนหมดแล้ว ก็มีคนมาลงเรือตกกุ้งมาลุงเหน่งก็บ่อยช่วงนั้นบ่อยมาก แต่ช่วงนี้ลุงเหน่งไม่ค่อยไม่ค่อยรับใครครับเพราะว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยดี มาแล้วเดี๋ยวจะไม่คุ้ม แต่ถ้าใครอยากจะมาแล้วก็มาตกแบบว่า ไม่ไม่ได้คิดว่าจะต้องคุ้มหรืออะไรนะก็มาได้ สามชั่วโมงแรกห้าร้อย หลังจากนั้นก็ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท นี่ภายใน ไม่ต้องกลัวไม่มี ไม่มีโครงเคลงไม่มีการคว่ำนะเรือลำนี้ สบายมาก เดี๋ยวเงินเก็บของแป๊บ เนี่ยเรือก็จะจอดอยู่ข้างโป๊ะนี่แหละ ก็ล่ามโซ่ไว้ ทีแรกก็ปล่อยให้ใช้กัน นี่ใช้แล้วไม่รักษาก็เลยเลิกให้ใช้ละ เดี๋ยวเรือพังไปไม่มีใครจะมาเห็นใจเราหรอก อันนี้มะพร้าวก็เก็บจากลอยน้ำมา มะพร้าวยังดีอยู่เลยเนี่ย มะพร้าวห้าว ลุงเหน่งก็จะเก็บไป เอาไว้ขูดกะทิทำแกง แกงปลา แกง แกงหมูอะไรก็ว่าไป แกงเขียวหวาน ชูชีบางทีได้ปรากฏไปก็ไปชูชี มะพร้าวเก็บลอยน้ำ เพราะลุงเหน่งไม่มีสวนเอง ต้องอาศัยมะพร้าวลอยน้ำ <laughs> ลืมเอากระป๋องมาอยู่ที่รถ มอไซค์ หนึ่งก็ขึ้นไปเอากระป๋องมาใส่กุ้ง นี่อยู่บนโป๊ะแล้ว ตรงเกรงตรงเกรงนี่ยืนนานๆเมา <laughs> ไป ขึ้นบนก่อน อุ้ย เด็กๆเล่นน้ำอยู่ <laughs> นี่ รถ รถอยู่นี่ ต้องมากระป๋องก่อน เนี่ยรถประจำ ตำแหน่ง <laughs> ตำแหน่งขี้ข้า ขี้ข้าตัวเอง สายสวยไปด้วยนะ อยู่ในกระชังก็ ดูไปแบบ พอเอาใส่กระป๋องก็ไปอีกแบบ นี่อย่างนี้ก็เกือบเกือบโลแล้วเนี่ย กุ้งไม่ค่อยมีตัว ถ้ากุ้งมีตัวนะ ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ ได้เป็นโลเลย เดี๋ยวลุงเหน่งต้องกลับบ้านก่อน คลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้นะครับ สวัสดีครับ